สวีดัสสวัสดี ชาวคาสิโนออนไลน์นะครับ ชาวสล็อตออนไลน์ ชาวบาคาร่าออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นชาว สล็อตมือถือนะครับ หรือว่าตู้สล็อตนะครับ ตู้สล็อตออนไลน์ และบาคาร่านะครับผมกราบสวัสดีอย่างงามนะครับ อันดับแรกก็ขอสวัสดีก่อนเลยนะ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ เกมสล็อตออนไลน์ค่ายโจ๊กเกอร์หรือว่า XO ที่ทุกคนรู้จักกันนะครับ อยู่กันที่เกม Money Value นะครับผมอ่านผิดก็ขออภัยครับ อ่านผิดก็ขออภัยนะ พอดีว่าไม่ค่อยได้เรียนภาษาฝรั่งเศสมาหน่อยมามากนะครับผม อ่านผิดอ่านถูกนะครับ ไม่สำคัญครับ อยู่ที่ว่าวันนี้มันจะทำกำไรให้เราได้เท่าไหร่นะครับ มาเปิดกันเลยดีกว่าครับ วันนี้ผมเอาทุนมา700นะครับ มากันเลยดีกว่านะครับ มารอติดตามกันว่า ผมเนี่ยจะมาไขปริศนาอะไรนะครับ วันนี้ผมจะมาไขปริศนาเกมสล็อตอะไรยังไงนะครับ รอติดตามกันได้เลยนะครับ รอติดตามกันให้จบนะ วันนี้ผมจะมาสอน เทคนิคนะครับผมที่สามารถเป็นกุญแจนำไปไขปริศนานะครับ ให้ทุกคนเนี่ยได้เงินจาก ตู้สล็อตนะครับผม มากันเลยดีกว่าครับ ไม่รอช้าเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกนะครับ คุณต้องทำความเข้าใจกับสล็อตออนไลน์ก่อนนะครับว่าหรือว่าตู้สล็อตนะครับ ว่ามันเป็นเกมที่แบบว่าคุณต้อง คือวันหนึ่งอ่ะมันต้องมีตัวที่มันแตกดีแตกจริงแตกหนักนะครับ1ตัวนะ แต่ว่าปัญหาของเราก็คือ คุณจะรู้ไหมว่าตัวไหนมันจะแตกดีแตกจริงแตกหนัก เพราะว่าเกมสล็อตเนี่ยมันมีหลายค่ายมันมีหลายแนวมันมีหลายเกมมันมีหลายรูปแบบ อย่างบางเกมมันมี3ตารางมันมี6ตารางมันมี ฟีเจอร์ให้ซื้อฟรีเกมอย่างเงี้ยคุณจะรู้ไหมคุณจะเลือกเล่นถูกไหมว่าวันนี้ตัวไหนแตกดีตัวไหนแตกจริงตัวไหนแตกหนัก นี่แหละครับคือกุญแจสำคัญนะครับที่จะมาไขปริศนานะครับผม มากันเลยดีกว่าครับเริ่มกันเลยดีกว่านะแจ็คพอตครับผมแจ็คพอต ปั๊บโอ้โหไม่มาผมไม่เป็นไรนะ เรื่องของกุญแจนะครับคือกลุ่มครับผม คือกลุ่มเลยนะ ถ้าใครไม่เข้าใจหรือว่าไม่เคยรู้จักว่ากลุ่ม การนำเล่นสล็อตนะครับผมหรือว่าตู้เกมสล็อตนะครับตู้เกมทุยเกมสล็อตออนไลน์ครับผมไม่ใช่ตู้นะขออภัยนะครับ ว่ามันสำคัญยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะบอก ความลับของกลุ่มผมนะครับ กลุ่มผมเนี่ย จะมี รวบรวมคนเล่นเกมสล็อตใช่ไหมครับ แล้วก็ทุกคนเนี่ยเขาจะเล่นจริงเล่นกันทุกวันใช่ไหมครับ แล้วถ้าสมมุติว่าวันนี้เนี่ยประมาณสักเวลา 4 โมงเย็นนี้ใช่ไหมครับ ทุกคนเลิกจากการทำงานมา นั่งปั่นสล็อตฝากกันไปคนละนิดคนละหน่อย นั่งปั่นสล็อตกันปั่นเกมสล็อตนะครับ ปั่นไปปั่นมาบางคนไปเจอตัวที่มันแตกจริงแตกดีแตกหนักนะครับ แล้วมาบอกในกลุ่มว่า ตอนนี้นะครับทุกคน ตัวนี้แตกจริงแตกหนักนะครับ เวลานี้นะให้ทุกคนเนี่ยได้ตามไปเล่นกันนะครับ ถ้าสมมติเป็นคุณเนี่ยคุณจะเชื่อไหมว่ามันจะแตกจริงแตกหนักคุณก็ไม่เชื่อใช่ไหมครับ คุณก็ เอาจริงผมคือบางรอบผมก็เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่ได้นำให้คุณไป ตามเล่นนะครับ คือก็แล้วแต่จิตศรัทธาคุณนะครับ ว่าคุณจะอยากตามเขาไหมหรือว่าจะยังไงก็ได้นะครับ แต่ของแบบนี้นะครับ บอกเลยถ้าพลาดก็ เรียบร้อยครับถ้าพลาดก็เรียบร้อย เพราะว่าผมก็ตามเล่นเกือบทุกรอบนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าวันนี้ผมไปเจอ Money Value แตกจริงแตกหนักนะครับถ้าสมมติมันแตกเงี้ยผมมานั่งปั่นเงี้ยถ้ามันแตกเนี่ย big win เงี้ยผมแคปลงไปในกลุ่มนะครับตอนนี้นะครับเวลา 4 โมงเย็น big win มาครับผมเกม Money Value นะครับผมสามารถตามมาเล่นกันได้เลยนะครับ ผมแจ้งไปอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ก็แล้วแต่คุณนะครับว่าคุณจะตามเล่นหรือไม่ตามเล่นนะครับผมผมไม่ได้บังคับให้คุณมาตามผมตลอดนะครับ หรือว่าตามคนในกลุ่มนะ มันก็สิทธิ์ของคุณนะครับ ว่าคุณจะตามหรือคุณไม่ตามนะครับ ไอ้นี้ผมก็ไม่รู้นะครับผม แต่ทุกครั้งที่ผมตามผมก็ได้กำไรมาตลอดเลยนะครับ ผมแทบจะไม่ขาดทุนมาเลยนะ นี่คือกุญแจดอกแรกนะครับผมที่มาไขปริศนาเกี่ยวกับเกมสล็อตนะครับ โอ้โหเนี่ย โบนัสเข้าครับผมโบนัสเข้า ผมก็แคปลงไปปั๊บ ตอนนี้โบนัสแตกแล้วนะครับผมโบนัสแตกนะครับ free spin นะ แล้วก็เรื่องของคุณนะครับ ว่าคุณจะตามมาเล่นเกมสล็อตเกมด้วยกับผมไหม คือผมว่าตอนนี้เนี่ยเกม Money Value ค่ายสล็อตโจ๊กเกอร์นะครับผมXO นะผมหรือว่า XO นะ ตอนนี้มันกำลังแตกจริงแตกดีแตกหนักนะครับ ผมก็แจ้งลงไปในกลุ่มใช่ไหมครับ แล้วถ้าใครตามก็แจ้งกลับมาว่ากำลังตามไปเล่นครับผมประมาณนี้นะครับ แล้วสมมติคนที่ตามแล้วแบบว่า คือส่วนใหญ่อะ ถ้าคุณมาตามใช่ไหมครับ บวกลบไม่เกิน20นาทีเนี่ยผมรับรองเลยนะ big win มารอบแรกอะรอบที่2มันต้องมาต่อแน่นอนนะครับ บวกลบไม่เกิน20นาทีนะครับยังไงมันก็มาแน่นอนนะถ้าคุณตามมาเล่นในเวลาที่เขา ไม่เกินแบบบวกลบ20นาทีครับ ผมรับประกันเลยนะครับว่ามันต้องแตกแน่นอนนะครับนี่คือหัวใจหลักนะครับของเกมสล็อตนะ แล้วอีกเรื่องนึงครับ ที่เรื่องของสูตรกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับสูตรสล็อตนะครับ สูตรเกมสล็อตนะ มันไม่มีจริงนะครับผมขอบอกไว้ตรงนี้เลยครับ มันไม่มีจริงเลยนะ เกมสล็อตเนี่ยมันมีกี่พันเกมคุณจะรู้ไหม คุณแทบจะนับไม่ถ้วน มันมีกี่ค่าย เยอะมาก แล้วไอ้เหี้ยโปรแกรมอ่ะ มันมาเดา random มั่วๆ เปอร์เซ็นต์อยู่ๆมันก็ขึ้นอยู่ๆมันก็ลงอ่ะตลอดเวลาแล้วคุณจะรู้ไหมว่ามันจะแตกจริงแตกดีแตกหนักคุณก็ไม่รู้อ่ะคุณก็แค่เป็นเหมือนเป็นภาพหลอกตาหลอกให้คุณเชื่อใจว่าตอนนี้ เกมเนี้ยมันกำลังแตกนะมึงเข้าไปเล่นดิมึงเข้าไปเล่นดิมึงฝากมันเข้าไปเล่นดิอ่ะ คุณก็ไปเล่นแบบโง่ดื้อๆคุณแทบไม่มีอะไรเลยอ่ะอยู่คุณก็เข้าไปเล่นอ่ะพอคุณเข้าไปเล่นใช่ไหม ถ้ามันไม่แตกจริงล่ะ ใครรับผิดชอบคุณมันก็ไม่มีใช่ไหมครับ นี่แหละครับคือปัญหานะครับที่คนส่วนใหญ่ไปใช้สูตรแล้วมาบอกผมนะครับว่า ผมไปใช้สูตรมาเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้เลยครับโอ้โหแจ็คพอตมาแล้วเหรอปั๊บโอ้โหไม่ได้อีกแล้วครับผมโอ้จบเลย ถ้าแกนแตกนะ 23,000 นะบอกเลย อ่ะ free spin มาอีกแล้วครับผม เนี่ย ถ้าผมมาอย่างเงี้ยfree spin มา2รอบติดแล้วผมบอกแล้วนะครับถ้ารอบแรกมารอบ2เนี่ยก็ต้องมาแน่นอนนะครับดูดิดูดิ ใช่ไหมล่ะ และสิ่งสำคัญครับผมไม่แนะนำให้ใช้สูตรสล็อตนะครับอย่าลืมนะผมไม่แนะนำให้ใช้สูตรเกมสล็อตนะครับ ผมก็ได้บอกสาเหตุไปหมดแล้วนะครับใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่การพิจารณาของแต่ละคนนะครับ ผมไม่ได้บังคับให้คุณมาเชื่อผมหมดทุกเรื่องนะครับหรือว่า ผมไม่ได้แบบมาชักชวนให้พวกคุณมาเล่นตามผมนะครับ คือคุณอยากเล่นก็ได้คุณอยากทำอะไรก็ได้ก็เรื่องของคุณอ่ะมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณใช่ไหมครับเงินก็เงินคุณ คุณได้คุณก็ได้ไปอ่ะคุณก็ไม่จำเป็นต้องมาแบ่งคนในกลุ่มหรือว่าต้องมาแบ่งผมนะ คุณได้10,000คุณก็เอาไปเลย10,000มันก็เรื่องของคุณมันก็อยู่ที่สิทธิ์ของคุณ ใช่ไหมล่ะ มันก็เป็นข้อดีนะครับที่ถ้าสมมติว่าคุณมีกลุ่มเนี่ยคุณสามารถปรึกษากันได้ทุกเรื่องเลยเกี่ยวกับเกมสล็อตนะครับและ ผมว่าถ้าสมมติคุณเจอตัวที่มันแตกจริงแตกดีแตกหนักเนี่ยเขาจะมาแจ้งกันในกลุ่มแบบโป้งคุณก็ตามมาเล่นกัน แน่นอนครับอย่างที่ผมบอกไปนะว่ามันต้องแตกแน่นอนนะครับถ้าคุณตามมาตามเล่นในเวลานั้นนะ แล้วผมขอเตือนนะครับหรือว่า ขอแสดงความยินดีนะครับที่คุณ เล่นมาที่คุณดูมาถึงจุดนี้นะครับ แล้วคุณได้ตาใสนะครับผม ทำไมถึงตาใสนะครับเพราะว่าคุณได้หลุดพ้นจากวังวนของการใช้สูตรสล็อตบาคาร่าออนไลน์ครับผม สูตรสล็อตเกมออนไลน์สูตรบาคาร่าออนไลน์เนี่ยคุณได้หลุดพ้นมาหมดแล้วนะครับ ผมก็ได้บอกสาเหตุหมดแล้วนะ ว่าทำไมคุณถึงไม่ควรเชื่อนะครับผม โอ้โหเนี่ยครับเพชรครับผมลงมาอย่างเหลี่ยมนะครับลงมาอย่างเหลี่ยมเลยเหลี่ยมจัดนะครับเหลี่ยมจัดเพชรเหลี่ยมจัดนะครับเพชรเหลี่ยมจัดอ่ะ ไปครับผมกินไป 3,600 ผมวันนี้ก็บวกมา 7,000 เลยนะ ก็ตามที่ผมได้แจ้งไว้เบื้องต้นนะครับสำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับกลุ่มเกมส์สล็อตของผมนะครับ ก็สามารถติดตามติดต่อมาได้ครับผมด้านล่างคลิปนี้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ